มะดีนะตุสสลาม เชิญชวนให้เรามาทำความดี ความดีที่ไม่มีสิ้นสุด ไม่มีวันสุดท้าย ซอดาเกาะตุนญาริยา คือทานกุศลอันไหลริน วะกาฟที่เราทำไป เป็นอามานะห์ในหนทางของอัลลอฮ์ มะดีนะตุสสลาม เชิญชวนให้เรามาทำความดี ความดีที่ไม่มีสิ้นสุด ไม่มีวันสุดท้าย ซอดาเกาะตุนญาริยา คือทานกุศลอันไหลริน วะกาฟที่เราทำไป เป็นอามานะห์ในหนทางของอัลลอฮ์